นี้ นี่ โอ้โหก่อนจะไปดูคลิปกัน ตอนนี้ Nemo Shop มีบริการแบบ Hunty Zombie แล้วนะ มีบริการจำหน่ายไอเดียวุธ และบริการรับฟาร์มไอเทมต่างๆ และยังมีบริการ map อื่นอีกเพียบ หากสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลย และในที่สุดมันก็ถึงเวลาแล้วผม นี่มาแล้วเลเวลผม ยี่สิบหกนะครับ พร้อมและเมื่อแชท quest event ไปเรียบร้อยเนี่ยผม dagger ในที่สุด ก็ได้มาสักทีกดรับไปเลย อ้าว ต้องทำ quest ได้หมดด้วย โอ้โห play สิบ part complete โอเค เอ้ย เหลือ quest เดียวแล้วผม ก็เดี๋ยวขอไปทำ quest ก่อนแล้วกัน โอเคผมก็เรียบร้อยแล้วนี่ครับ ผมได้ไปนั่งทำ quest มา ลงไปสิบตา โอ้โห เป็นชั่วโมงนะครับ บอกเลยว่า <laughs> เหนื่อยจริงๆนะครับ คือก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพวก content creator เนี่ยที่เขาทำไปก่อนแล้วเนี่ยที่เขาแบบมี dagger ไวๆเนี่ย คือเขาได้เป็นเหมือนสวัสดิการของ ตัวเกมนะครับผมที่แบบว่า คือแอดเนี่ยเขาจะเอา dagger เนี่ยใส่ยัดตัวให้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือผมอยู่ไม่ทันนะครับผมตอนนั้น <laughs> เออ ก็เลยต้องมานั่งเล่นเองนะครับผม โอเค มาก็รับไปเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับผม successfully claim quest โอเค โอเคผมก็ dagger เนี่ยจะเข้ามาอยู่ในตัวเราในไอเทมอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะเลือกนะครับว่าจะใส่ในสล็อตไหนก็ผมใส่เป็นสล็อตสองแล้วกัน ซึ่งมันก็จะทับ great sword นะครับ ซึ่งหมายความว่า great sword ผมเนี่ยจะหายไปเลยนะ โอ้ ก็แอบเสียดายอยู่แต่ก็เออ dagger มันก็ดีกว่าครับผมเท่ด้วย โอ้โห อย่างเท่นะครับสำหรับ dagger โอเค ก็ในอัปเดตนี้นะครับ อัปเดต dagger เนี่ยมันมี perk ใหม่มาด้วยนะ โอ้ ตังค์ผมหายไปละ dagger อ่ามี perk ใหม่นะครับ ก็เป็น double damage นี้ ซึ่งดีกว่า critical แน่นอนนะครับ เพราะนั้นจัดไปอย่าให้เสีย แล้วก็ลั่นไปเลย เฮิบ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  อือหือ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  ร้อยกว่า spin หายหมดเลยไหมเนี่ย โอ้ my god แวมไพร์อีกแล้ว ไม่เอาสิ ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่ามันสามารถ skip ได้เลยนะสำหรับเกมเนี้ย เห็นอย่าง Blue Lock Rivals อะไรพวกเนี้ยมันก็ ต้องซื้อนะครับ auto skip เอ้ยไม่ใช่ auto skip เป็นแบบ skip โอ้แวมไพร์แล้วเอาดี ฮัลโหล วงการเฮ้ย เอาไม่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  มันไม่เกินเอื้อมมือหรอกครับ หรือเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยวหายไปโอ้ ถามจริงมีไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปแล้ว เฮ้ยเอาดีๆสามอันติดแล้วนะเว้ย ขอร้องพอแล้ว ขอร้องเฮ้ยเฮ้ยหมดหมดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถามจริงฮัลโหลวงการ เอาดี เอาดีโอ้ ขอร้อง ไม่เอางี้ดิเฮ้ย เอาดีเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแวมไพร์หกอันติดโอ้โหเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยขอร้องวงการโอ้โห มันมีอยู่จริงไหมเนี่ย ขอไลค์แล้วก็ sub เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมนะนี้ผมนะ โอ้โห จริง ศูนย์ห้าโอ้ยยังร้อยอยู่เลยนอกจากแบบไม่พายอะไรอ่ะผมเรียกออกกันซ้ำแบบนี้นะเกิน โอ้ยโอ้ยเจ็บ น่ะ น่ะมีอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ยบั๊กหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยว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 แป๊บขอรีเซิร์ฟก่อนครับ แปลกๆว่ะเกินไป โอ้โหแบบ โอ้โหรอบที่สิบแวมไพร์เออขอบคุณมากวงการเกมถ้าได้แวมไพร์อีกรอบผมเลิกเลยนะ พอ <laughs> สิบโอเค ต้องขู่ไง Grand Strength level สอง to ultimate หุ้ยเฮ้ยเอาดี เฮ้ยอันนี้อุ้ยดูดูดูดีนะ แต่ก็โอ้ <laughs> ไม่ค่อยคุ้มกับที่เสียไปเท่าไหร่เลยโอเค มาเดี๋ยวเรามาสุ่ม trade reroll หน่อยแล้วกัน นะครับ Prodigy ศูนย์จุดห้า งบอยู่เก้าร้อย trade reroll มาดูว่าจะได้ไหม ถ้าได้ Beast ครบสามทีเนี่ยผมเลิกนะเพราะว่า <laughs> มันจะเปลืองเกินครับผม Beast รอบที่สองแล้วนะ ถ้า Beast อีกรอบนึงผมเลิกแล้วนะ โอเคไหม อ้าวอ่ะไม่นับแล้วกันออกไวเกิน <laughs> Beast ใช่ไหม นั่น อีกรอบไป <laughs> แต่นี้ก็จะร้อย reroll แล้วนะ Beast รอบที่ อ่ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย ถ้าได้ Beast รอบนี้ผมเลิกจริงๆนะ ศูนย์จุดห้า มันได้ Beast ใช่ไหม <gasps> โอเคพอครับผมพอ พอแล้วเท่าไหร่อ่ะเก้าสิบเจ็ด reroll โอ้โหทำไมมันเกลืออย่างวะเนี่ย โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูเฮ้ยลืมบอกนะครับตอนนี้เออมีเรื่องเอฟเฟกต์แบบเอฟเฟกต์อะไร effect pack มาอ่าซึ่งเนี่ยกล่องละหกหมื่นโอ้โหคือเกมนี่ทำอะไรมาผ่านแบบตังค์ผู้เล่นจัดๆอ่ะแต่ว่าผมมีเอฟเฟกต์ของ Dagger อยู่นะ มีหลายอันอยู่ด้วยเออมีสี่อันเอ้ยห้าอันเลยวะเนี่ย โอเคผม cloud อันแรกนี่เป็นอย่างนี้ นี่ครับโอเคแล้วก็ มีอะไรอ่ะ ไฟ นี่ก็โอ้ย ภาพไม่สวยเลยไปหนึ่ง <laughs> อ่าไฟอุ้ยโอเคโอเค ตอนแรกปรับ กากไว้ก็ว่าอยู่หน่อยไม่ค่อยสวยอ่านี่โอ้ยเท่ว่ะ เชี่ยนี่เท่จริง โจ๊กเกอร์อ่ะก็วันนี้โอ้โจ๊กเกอร์นี่กันกันเลยเป็นรูปกล้วยอะไรวะเนี่ย และ Lightning อ่าอุ้ยเอาดีแล้วก็อีกอย่างนึงคือ Red นี่ครับเป็นสีแดงๆโอ้ทำไมนี่มันแปลกๆวะเนี่ย ก็ได้อยู่นะครับแต่ก็ผมว่าไฟน่าจะเหมาะกับผมมากกว่าโคตรเท่เลยนี่โอ้โหโคตรเท่ แล้วก็มันยังมีอีกสองแบบนะครับก็คือ Void และ Hot นะครับผมซึ่งโอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออกยากมากแบบมากๆและราคานี่คือแบบ โหดร้ายเหมือนกัน หกหมื่น ไอ้บ้าเอ้ยอุ้ย โอ้ แป๊บนะขออนุญาตนะครับขออนุญาตเลยขออนุญาตดูนี่อะ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ อันเนี้ยโอเคนะ แต่ โอเคตะกี้มัน bug นิดนึง เอ้ย โคตรเท่อะเท่จริงอันนี้ โอเค ก็อ่ะประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่า Dagger ของเราเนี่ย มันจะเท่จะแค่ไหนกันเชียว แล้วมันจะโหดแค่ไหน ก็ไปดูกันเลยครับ ไปโอเคครับผมก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill โจมตีปกติก่อนเลยนะครับ เฮ้ยนี่เสียงอย่างนี้เลย และเหมือนจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า มีสี่ท่า skill loop นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ โอเค ก็ skill จะมีสาม skill นะครับผม ก็คือ Z X C นั่นเองนะครับ skill แรก Umbral Purge skill ที่สอง N Y X Mirage และ skill C Shadow Flash โอเค มา ลองตีค่อนข้างที่จะฟันไวนะครับสำหรับท่าตีไปโอ้ยโคตรไวเลย เดี๋ยวนะ เทียบกับ อุ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองอุ้ย ไวกว่า Dagger อีกแล้วตีทีละเท่าไหร่ ทีละหกนะครับผม อ่า แต่ว่าเคียวเนี่ยตีทีละเจ็ดอ่า เบากว่าหนึ่งแต่ว่าเร็วกว่านะครับ อืมอุ้ย เอาดี มีการแบบ อ่า แล้วก็ตีติดกระเด็นเหมือนปกติด้วย อุ้ย อุ้ย อันนี้ดีนะครับ อันนี้ผมมีแค่ Beat ด้วยซ้ำนะครับ ไม่ได้มี Prodigy นะเนี่ย เฮ้ย โหดอยู่นะ เอาเรื่องเลย โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูที่ skill Z นะครับ Umbral Pierce ไป เฮ้ย อือหือ เป็น skill พุ่งนะครับ คล้ายๆเคียวไหม คล้ายเคียว อ่า แต่ว่าเคียวเนี่ยจะมีความนานกว่านะครับ แต่ว่า Dagger เนี่ยจะไวมากนะครับ โอเค ก็ skill ต่อไปนะครับ N Y X Mirage ไหนดูซิ เฮ้ย หุยอุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว Shadow Clone หรือว่าอะไรอะ อะไรเหรอ นี่ซองจินูเลยนี่ <laughs> อันนี้ Dagger ซองจินอูเลยนี่ <laughs> โอ้โห เฮ้ย โคตรเท่นะโอ้แล้วคือแรงด้วยนะที่ตีแป๊บเดียวชนะแล้วอ่ะ เฮ้ย เอาดี เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อ่ะเรามาดูที่ skill Z อีกรอบหนึ่งแล้วกันปึ๊บปึ๊บ อุ้ย เฮ้ย โคตรเท่ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปที่ skill C เลยแล้วกันนะครับ skill C นะครับ Shadow Flash อ่า ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่า อุ๊ย อ่า เราไปที่ห้องต่อไปนะครับ skill C Shadow Flash ไหนดูซิ ขอลองหน่อย เฮ้ย โอ้ แล้วขยับได้ด้วย อ่า คือเป็นตีแบบ เอ โอ อี นะครับ ก็คือจะ Full เอ โอ อี เป็นวงกว้าง แล้วก็เดิน เดินไปด้วยตีไปด้วยได้นะครับ คล้ายๆ คิดว่าน่าจะคล้าย skill Z แต่ว่ามันเป็น skill ที่กว้างกว่า แล้วก็ไกลกว่าไหมเออ อ่ะเดี๋ยวลอง skill X อีกรอบ N Y X Mirage อันนี้เท่มาก ไหนดูดิความโหด เฮ้ย เฮ้ย ไวนะ คือ คือโหดเลยนะครับ คือมันอาจจะตีไม่ไวเท่าเราที่เป็นผู้เล่นอะนะ แต่แบบ เออ ถือว่าใช้ได้เลยนะ เอาแบบ เราใครที่ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นด้วย <laughs> ก็ใช้ให้มันเป็นเพื่อนเราก็ได้ เออ จริง อ่ะลองดูสิ มโอ้โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยผมเฮ้ยส่วนตัวผมว่าโหดมากเลยนะ และยิ่งถ้าเรามี Prodigy เนี่ย โอ้ น่าจะแบบ เทพเลยแหละ ทั้งวิ่งไวคือกลายเป็นซองจินอูอ่ะ เออ เดี๋ยวผมว่าผมอาจจะต้องไปสุ่มไหม Prodigy โอ้โหเดี๋ยวมันเปลือง trade มากเลยทุกคน อยากจะเก็บไว้ทำคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์บ้าง <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูที่ perk กันบ้างนะครับสำหรับ double damage ไหนดูดิ ลองกดไปปุ๊บ อ่ะ ได้ strength สองอุ้ย แล้วก็มีออร่าอย่างนี้ ตีทีละเท่าไหร่ ทีละเก้านะครับ จากสาม ก็เพิ่มมา ครึ่งเท่าปะห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เออ เพิ่มมา หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ แล้วก็คิวนี้ประมาณหนึ่งนาทีไหม ไม่ใช่นะครับ หรือว่าสามสิบวิตะกี้ ไม่แน่ใจไม่ทันดู แต่ว่ามันเป็น skill ที่ buff เพื่อนได้ด้วยนะ ทำให้เพื่อนเนี่ยตีแรงขึ้นด้วย เออ ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วสำหรับใครที่เล่นคนเดียวเนี่ย ผมว่า critical ก็น่าจะหาง่ายและคุ้มค่ากว่านะครับ เพราะว่ามันได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยไง ปึ๊บ นี่ โอเค ต่อไปนะผม ultimate มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ ultimate กันบ้างนะครับ ว่า ultimate เนี่ยมันจะเท่และโหดขนาดไหน โอเค ขออนุญาต เตรียมถ่ายรูปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขอ ขออนุญาตรวมศัตรูก่อนนะครับ โอเค เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มา หนึ่งสอง เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้ มองไป โอ้ย เอ้ย อ่า ก็เป็น ท่าใน sneak peek นั่นแหละครับ โอเค แล้วก็ไหนดูที่โคน อุ้ย แล้ววิ่งไวด้วยนะโคน แต่มัน <laughs> ไหวไหมเนี่ย เอาหน่อย อ่ะ ช่วยช่วยช่วย <laughs> ปืดเรียบร้อย เอ้ย โหดมาก ใช้แบบโซโล่ด่านได้แบบ โหดกว่าเคียวอ่ะ ผมว่า โหดกว่าเยอะด้วย เชื่อคือเคียวนี่ผมว่ามันก็เก่งพอสมควร อ๋อ แต่เคียวมีท่าตีไกลนะครับ คือเคียวมันดีตรงที่ว่าสามารถเล่นได้ทั้งใกล้ทั้งไกล ใกล้ก็เร็ว ไกลก็เล่นได้นะครับ เคียว เจอซอมบี้ธรรมดานี่คือไหวชิวนะครับ เห็นปะ โคตรเก่งอ่ะ ถ้าอยากให้แบบเป็นซองจินวูเนี่ยต้องไปสุ่มเอาเอฟเฟกต์วอยนะครับ คือมันจะเหมือนซองจินวูเลย มันจะเป็นม่วงๆครับ ซึ่งก็คุ้มค่ากับการรอคอย คุ้มค่ากับ quest ที่ไปนั่งทำนะ <laughs> ผมทำอย่างนานนะ ทำตั้งแต่เช้าอะครับ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้ว บ่ายสองนะครับ เพิ่งจะได้มารีวิวให้ดูกันนะครับ เสกนี่ซองจินวู Shadow มาแล้ว อืม นี่ คือมัน คือมันใช้งานได้เลยนะ ไม่ได้ถือว่าแบบเป็นตัวมาฮานะครับสำหรับร่างเงาเราเนี่ย เออ โคตรดีอ่ะ ก็อาจจะอยู่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ แต่คือผมว่ามันก็โอเคแล้วนะแบบเนี้ย มาครับ ขอดูท่า ulti อีกสักรอบนึง นี่ นี่ โอ้โห โคตรเท่ ผมให้ tier สูงสุดเลยสำหรับอันนี้นะครับ เออ เดี๋ยวอนาคตว่าผมมาจัด tier อาวุธหน่อยดีกว่าวะ น่าจะน่าสนใจนะครับผมว่า ใครอยากดูก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มา บอกกันได้นะครับว่ารอดูอยู่นะ อะไรอย่างนี้ <laughs> อ๋อไม่ได้สามสิบวินะครับผมสำหรับ perk นะ อ่าโอเค ถือว่าก็สมดุลดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันหนึ่งนาทีเหมือน critical เนี่ยมันก็จะโหดเกิน เพราะว่ามัน buff เพื่อนด้วยนะครับ ไม่อยู่ๆเลือดผมเด้งกลับมาเหมือนเดิม โอ้โห ulti มาแล้วมา ขออีกสักรอบ นี่ โคตรเท่ <laughs> Shadow มีสามตัวป่ะวะเมื่อกี้ อ๋อสองตัว คิดไปเอง ไหนดิ สู้กับบอส โอ้โห แป๊บเดียวตาย <laughs> บอสมันโหดนะครับตัวนี้ มาดิ ยืนแรกเลยมา โอ้ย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  combo อ่ะเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ อุ้ย โอ้โห ดีเลยเนี่ย เฮ้ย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  อืมอืมนี่เกือบ โอเคผม จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้โหมด normal เฉยๆนะ เอามาลองให้ดูเฉยๆ ไป กลับเรียบร้อย เดี๋ยวไปสรุปที่หน้าล็อบบี้เลยแล้วกัน โอเคผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม สมคำล่ำลือกันไหม Dagger นะครับ โอเค ก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม สงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะ ตอนนี้ช่องผมมี Discord Community นะครับผม สามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้เลยนะครับ ได้ทุกเกมเลยนะ ก็ใครที่ แบบว่าเป็นพวกที่แบบเกมเปิดปุ๊บ ทำนู่นทำนี่ได้ของใหม่ สามารถ แล้วแบบเวลามีอัปเดตใหม่ก็สามารถทัก ดี เอ็ม ผมมาได้เลยนะใน Discord นะ ที่แบบอยากให้ผมมาเอามารีวิวอะไรอย่างงี้ ผมจะได้ทำคอนเทนต์แบบ รวดเร็ว <laughs> นะครับ ทันชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ โอเค ก็ทัก ดี เอ็ม มาได้เลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วผม ไว้เจอกัน บ๊ายบาย มามาท่อนเด็ด <coughs> เฟียแล้วเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด